x และ y เป็นจำนวนบวก สองเอ็กซ์ ลบ สี่วาย เท่ากับ สาม เขาให้หาค่าของ สิบหก ยกกำลัง x หารด้วย สองร้อยห้าสิบหก ยกกำลัง y สิบหก ยกกำลัง x เราแตกย่อยออกมาให้มันเป็นเลขยกกำลัง ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ครั้ง ส่วน สองห้าหก เนี่ย มันก็คือ สอง คูณกัน แปด ครั้ง มันก็จะได้ สอง ยกกำลัง สี่เอ็กซ์ หารด้วย สอง ยกกำลัง แปดวาย ทีนี้ สอง ยกกำลัง สี่เอ็กซ์ หารด้วย สอง ยกกำลัง แปดวาย เนี่ย เขียนในอีกรูปแบบหนึ่งมันก็คือ สอง ยกกำลัง สี่เอ็กซ์ ลบ แปดวาย ทีนี้ไอ้ สี่เอ็กซ์ ลบ แปดวาย เนี่ยเราอย่าลืมว่า สองเอ็กซ์ ลบ สี่วาย เนี่ยเขากำหนดมาให้ว่าเท่ากับ สาม เราแตก สอง ออกมา เราก็ได้ สองเอ็กซ์ ลบ สี่วาย ที่โจทย์เขาให้มามันก็คือ สาม สองคูณสามมันก็คือ หก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สอง ยกกำลัง หก สอง ยกกำลัง หก ก็ก็คือ สอง ยกกำลังคูณกัน หก ครั้ง มันก็คือคำตอบก็คือหกสิบสี่